ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติร่วมในการเสวนาภาษาไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่กรมประชาสัมพันธ์มอบหมายให้สำนักประชาสัมพันธ์เขตแปดกาญจนบุรีดำเนินการตามโครงการประชาสัมพันธ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาไทยให้เยาวชนใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง และเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประเทศไทยเป็นประแหนภาษาไทยอย่างมาก สำนักประชาสัมพันธ์เขตแปดกาญจนบุรีจึงได้จัดการใช้ภาษาไทยเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรสอง
ภาษาไทยวัฒนธรรมภาษาไทยของเราฉันทลักษณ์แม่นฉันทลักษณ์แม่นได้จากอะไรก็ได้จากการที่ท่านท่องต้องจำนะครับ ภาษาไทยมันจะยากแม่กก แม่กา แม่กล แม่กลม เจ็ดแม่มีไหมเคยได้ยินไหม นะฮะภาษาภาษาไทยเจ็ดแม่แม่กกแม่กลแม่กลม นะครับแล้วไม้ม้วนไม้ม้วนยี่สิบตัว ท่องกันได้ไหม ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้ใช้
ไหนดูซิว่าในที่นี้ใครรักภาษาไทยยกมือขึ้นค่ะ ไทยคนรุ่นใหม่ต้องพัฒนาภาษาไทยสู่ความสำเร็จในชีวิต ประเด็นนี้นี้เป็นต้นไปขอให้ตระหนักรู้ว่าเราอย่าละเลยมันอีกต่อไปเราก็ต้องพัฒนาขึ้นแล้วก็เชื่อว่า เดี๋ยวน้องๆก็จะพัฒนาขึ้นเองนะคะทีนี้เรื่องของการพูดอย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งไปเคร่งเครียดเราอาจจะใช้วิธีลองฟังคนที่พูดได้ดีใช้ภาษาได้ดีแล้วก็ใช้เป็นต้นแบบก็เป็นไปได้นะคะก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะอาจจะดูทางสื่อสื่ออาจจะน้อยหน่อย <laughs> สื่อน้องๆก็จะต้องเลือกว่าอันไหนที่ จะเรียนแบบหรือจะเอาอย่างเรียนรู้ของเขาเรื่องการสัมภาษณ์เรื่องการสื่อสารแล้วก็เรียนรู้เรื่องการใช้ภาษาไทยบางทีมันไม่ได้มีอยู่ในตัวคนคนเดียวถ้าเกิดน้องดูสื่อ คนนี้สัมภาษณ์เก่ง มีวิธี ติดตามประเด็นมีวิธีถามเจาะลึกให้ได้คำตอบให้ได้ข้อเท็จจริง แต่ไม่มีรอเรือเลยถามว่าเราชั่งน้ำหนักอะไรครูภาษาไทยหรือนักวิจารณ์ทางด้านภาษาเนี่ยก็มักจะวิจารณ์ล่ะว่าพูดไม่ชัดอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าเรามีต้นแบบที่ครบวงจรครบเครื่องในคนเดียวทั้งประเด็นได้มีฝีมือและพูดชัด อันนี้คือต้นภาพย่อมต้องมีพื้นฐานมาจากการฟังค่ะ พอฟังคิดจับประเด็นนั่นคือการสื่อสารมันก็จะพรั่งพรูออกมาอย่างครบวงจรดังนั้นคนที่อ่านหนังสือมากได้เปรียบคนที่ฟังมากได้เปรียบในการสื่อสารนะคะเพราะพอเราฟังมากเราได้ประเด็นพอเราฟังมากเราสามารถที่จะ หยิบจับประเด็นต่างๆนั้นมาใช้ได้ แล้วก็เราก็สามารถเขียนได้ เราอ่านเราจะได้เห็นว่าแถวนี้เสร็จแล้วก่อนลุกขึ้นยืนหลุดอ๋อ มีร้องเรียน ให้แถวแล้วลุกขึ้นยืนเลยค่ะเก่งมากๆเลยตบมือให้แถวนี้ก่อนแถวนี้แถวนี้เสร็จก่อนเลยนะคะแถวนี้เล่นด้วยเปล่าคะ ยังมายังมาไม่ถึงอยู่ไหนสาวๆยังอยู่
นี้นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจัดขึ้นมา หนึ่งนะครับ เป้าหมายหลักๆก็นั่นก็คือการอนุรักษ์และบอกกล่าวสิ่งดีๆโดยเฉพาะภาษาไทย เราควรจะต้องช่วยกันรักษา ช่วยกันรักษาแล้วก็ใช้ให้ถูกต้องเพราะที่ผ่านมานั้นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือภาษาไทยถูกใช้ถูกตั้งถูกทำ ในหลายรูปแบบทำให้ภาษาไทยเพี้ยนไปก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราทุกคนที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะครับจะต้องช่วยกันอนุรักษ์และก็รักษาโดยเฉพาะสิ่งนี้ที่เราจะต้องช่วยกันก็คือเรื่องของการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ช่วยกันอนุรักษ์ภาษาไทยไว้นั่นก็คือเป้าหมายหลักส่วนหนึ่ง เยาวชนทุกวันนี้นะครับหากจะมองให้ดีแล้วจะใช้ภาษาไทยที่อาจจะเป็น สิ่งที่ไม่ถูกต้องภาษาใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นปัญหาทุกวันนี้เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์และก็รักษา ช่วยกันพัฒนาภาษาไทยให้คงอยู่กับลูกกับหลานของเราสืบไปให้มากที่สุดนั่นเองครับ
พอคิดยังไงครับก็วัยรุ่นปัจจุบันที่ชอบใช้ภาษาไทยผิดๆอะครับ
นั่นก็คือสิ่งที่น่าห่วงนะครับโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเองก็มีความห่วงใยเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยนี้เป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ ภาษาไทย เปลี่ยนและก็เพี้ยนกันไปตามยุคตามสมัยเป็นสิ่งที่น่าห่วง จังเลยทุกวันนี้ คำว่าจังเลยทุกวันนี้กลับมามีการใช้ภาษาไทยเพี้ยนไปอีกจุงเบอร์อย่างนี้ก็มีนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าห่วงภาษาไทยถูกใช้ในโซเชียลมีเดียค่อนข้างจะผิดมากๆส่วนนี้แหละครับที่อยากจะฝาก พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนโดยเฉพาะเหล่าเยาวชนทั้งหลายให้ช่วยกันอนุรักษ์และก็รักษาภาษาไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นความภาคภูมิใจของไทยครับ